มันจบลงด้วยการที่เราไปต่อไม่ได้ เราไม่รู้ว่าเราจะแก้ปัญหาไงอะตอนนั้นประมาณว่า ไม่อยากอยู่แล้วอะ สวัสดีครับพี่เพ้งครับพี่เพ้งชื่อชัยวัฒน์ชัยปณิพันธ์ประธานบริษัทโนเบิลเทคการย้อม เราเป็นโรงงานย้อมผ้าผืนที่มีประสบการณ์มากว่า 30 ปี ผ้าผืนที่เราพัฒนาส่วนใหญ่จะเป็นแนวที่ใช้สำหรับตัดเสื้อเชิ้ตตัดยูนิฟอร์มหรือเอามาทำเป็นผ้าปูที่นอนเตียงคนไข้ชุดคนไข้ได้ครับกลุ่มลูกค้าของเรานะครับก็จะเป็นในส่วนของพ่อค้าส่งมากกว่าซึ่งเป็นกลุ่ม 60% ของงานของเราเนี่ยลูกค้าจะส่งไปต่างประเทศครับในประเทศก็ยังมีอยู่บ้างซึ่งเอามาทำเป็นผ้าม้วนที่ขายอยู่ในสำเพ็งที่เราเห็นอยู่นะครับหรือเอาไปแปรรูปนะครับภายในประเทศ
ได้เข้ามาที่โนเวเทคได้ไงครับ
ก็เป็นธุรกิจที่เราทำอยู่เป็นของคุณปู่ครับตั้งแต่ตอนที่ยังเป็นโรงทอผ้า นะครับตอนที่เข้ามาโนเวเทคเนี่ยคือเป็นธุรกิจที่คุณพ่อหุ้นกับ เพื่อนที่เป็นชาวต่างชาติ นะครับดังนั้นจบมาใหม่ก็เราถือว่าเป็นเด็กใหม่นะ ก็ค่อนข้างท้าทายสำหรับเราเหมือนกันเพราะว่าเรา ทั้งไม่มีประสบการณ์ไม่มีอะไรเลยธุรกิจของ โรงย้อมผ้านะครับช่วงแรกๆดีมากแต่พอทำไปสักระยะหนึ่งเนี่ย เริ่มเจอปัญหาแล้วครับเริ่มเจอสภาวะขาดทุนสุดท้ายเนี่ยมันจบลงด้วยการที่เราไปต่อไม่ได้ นะครับจนถึงล้มละลายแต่วันที่เราเกิดเหตุการณ์วิกฤตขึ้นอ่ะโอ้โหแบบ หน้ามือเป็นหลังมือเลยอ่ะตอนยังไม่เจอวิกฤตเนี่ยเพื่อนเยอะมากแต่วันที่แบบเราเจอวิกฤตละเราโทรไปชวนคนนู้นคนนี้เฮ้ยออกมาเจอหน่อยทานข้าวหน่อย เราได้รับแต่คำปฏิเสธ แล้วก็ปัญหาก็ถาโถมมาเยอะมากประมาณว่า ไม่อยากอยู่แล้วอ่ะ เราไม่รู้ว่าเราจะแก้ปัญหาไงอ่ะตอนนั้น คิดว่าที่เราผ่านวิกฤตมาได้นะก็อาจจะลูกสาวนะทำให้เราฉุกคิดได้แล้วก็ไม่คิดที่จะหยุดตัวเองหรือว่าพูดตรงๆก็คือฆ่าตัวตาย นะครับ ตอนนั้นถือว่าได้เพื่อนที่ดีนะครับก็คนนี้ถือว่าเป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งลูกค้าแล้วก็เป็นทั้งพี่ชายที่นับถือมากๆคนอื่นพอรู้ว่าเรามีปัญหาเนี่ยก็ถอยห่างออกไปแต่จะมีพี่ชายคนนี้แหละนะครับที่เดินเข้ามาหาเรามาให้กำลังใจเรานะครับมาสนับสนุนเราให้เราผ่านไปได้ ส่วนคนที่สองเนี่ยก็คือพี่ชายที่ เป็นทั้งพี่ชาย เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งลูกค้านะครับในขณะที่คนที่3เนี่ยก็คือคนที่ไม่ให้กำลังใจไม่พอแต่ยังมาดูถูกเราอีก นะครับแต่ความโชคดีก็คือว่าตอนนั้นเนี่ยเราเปลี่ยนจากการดูถูกของเขานะมาเป็นแรงฮึดมากกว่านึกถึงเรื่องนี้ก็นึกถึง คำสองคำขึ้นมานะครับก็คือการฟังของเรานะครับเราจะได้ฟังเรื่องราวที่เขามาดูถูกเรานะครับภาษาอังกฤษก็เรียกว่า listen listen ก็คือการฟังนะครับในอักษรของ listen เนี่ยถ้ามันเอามาผสมใหม่เนี่ยมันจะได้คำคำหนึ่งครับก็เรียกแปลว่า silent นะครับ silent คือการ ที่เราเงียบนะครับหรือสงบนะครับ ซึ่งเวลาเราเจอปัญหาเนี่ยถ้าเรารับฟังนะครับอย่างมีสติไม่ตอบโต้นะครับแล้วแปลง สิ่งที่เรารับฟังมาเนี้ย ให้เป็นพลังในการที่จะฮึดสู้เนี่ย มันเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้พี่เนี่ยกลับมาได้
ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับพี่เพ้ง ถ้ามันเกิดขึ้นในปัจจุบัน กับคนที่เรารักหรือว่ากับเพื่อนพี่เพ้งอย่างเงี้ยพี่เพ้งมีวิธีแนะนำ
พี่ว่าทุกอย่างเริ่มด้วยใจครับ มันอยู่ที่ใจก่อนครับถ้าเกิดว่า ถ้าใจเราไม่เปิดนะครับก็ยากเหมือนกันนะครับถ้าแนะนำก็คือว่าอาจจะต้องเริ่มที่ใจของเราก่อนแหละ นะครับเปิดใจยอมรับข้อเท็จจริงก่อนว่า วิกฤตแล้วนะใช่ครับแต่ว่าก็พูดต่อไปเลยครับว่า มันก็แค่เป็นวิกฤตนะครับซึ่งมีโอกาสมากมายซ่อนอยู่ Unique Channel ครับ